หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ตรงนี้เลยร้าน P-Play Shop โปรสุดคุ้มคุกกี้รัน โปรโคตรถูกเกนชิน โปรดีดีอาคาน่าตักติก และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมถูกบริการดีเป็นกันเอง ต้องร้าน P-Play Shop โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องมาดามต้นกบหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะจ๊ะ กลับกันมาอีกครั้งนะฮะสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่อีกแล้วครับคุณผู้ชม มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามามากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เพิ่มเติมมาดีกว่านะครับสำหรับสายสร้างบ้านเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่าในส่วนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ เห็นด้านบนไหมนี่เลยหอคอยเค้กสุดอลหม่านนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปอ่าในส่วนนี้ครับก็จะเป็นหอคอยนะครับที่เป็นชั้นๆนี่ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าขึ้นไปเรื่อยครับ ในส่วนนี้ก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับ นี่อันนี้จะเป็นของรางวัลครั้งแรกนะครับอ่าเรามาดูชิ้นที่สามตรงนี้เห็นไหมเราเห็นเค้กชิ้นที่สามดีไหมชิ้นนี้เราสามารถสะสมไปซื้อของตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวได้ของตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้คือจำหน้าตามมันไว้นะโอเคป่ะนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูเลยนะครับใช้กุญแจหกดอกตอนนี้มีเจ็ดสิบสองดอกโอเคเดี๋ยวลองลงให้ดูนะครับอ่ะทีมนี้แล้วกันไป
도망쳐 보시죠. 무럭무럭 자라라. 그분을 위해. 도망쳐 보시죠. 그분을 위해. 무럭무럭 자라라. 도망쳐 보시죠.
โอเคเราก็ได้ของรางวัลมาแล้วเนาะอันนี้เป็นรางวัลครั้งแรกนะครับโหได้เจ้า อี พี ได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ได้เจ้าเอ่อเค้กตรงนี้มานะครับผมเดี๋ยวที่เหลือไปลงกันเอาเองเนาะเออที่เหลือไปลงกันเอาเองนะครับให้ดูเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะต่อไปมาดูในส่วนของกิจกรรมด้านซ้ายกันบ้างครับมีอะไรบ้างกิจกรรมแรกนะครับฝ่าด่านโหดกว่าห้าสิบชั้นหอคอยเค้กสุดอลหม่านนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็นี่เลยผ่านตามชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นห้านะครับก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับในส่วนตรงนี้เนาะต่อไปอ่าอันนี้ก็จะเป็น Lucky Board ของคุกกี้รสมะเดื่อนะครับเราก็จะใช้เจ้าแต่เนี่ยมาเปิดนะครับคล้ายๆเหมือนจิ้งจอกอะกระดานจิ้งจอกเหมือนเลยไม่คล้ายเลย <laughs> นะครับในส่วนนี้ก็สามารถเอาแต่เนี่ยมาสุ่มตรงนี้ได้ครับแต่หาจากไหนนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะกิจกรรมอันต่อไปนะครับรวบรวมแต่ขาวของคุกกี้รสมะเดื่อนะครับตรงนี้ก็เป็น mission ต่างๆครับอ่าตามนี้เลยนะน่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับในส่วนตรงนี้นะต่อไปเราไปดูในส่วนของตกแต่งนะครับเดี๋ยวกดตรงนี้เลย อ่าในส่วนของตกแต่งครับก็จะมีนี่เพิ่มเข้ามาคำปฏิญาณแด่คณะนักบุญกดเข้าไปดูจ้า นี่เลยนะครับโอ้โหสวยมากแลนด์มาร์คเค้กนะครับดู dark dark นิดนึงนะหอคอยเค้กที่ถูกทิ้งจากงานเลี้ยงนะครับเพิ่มพลังชีวิตด้วยเออ นะครับเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้เห็นเห็นเจ้าหน้าเค้กนี่ไหมนั่นแหละครับเราจะต้องลงหอคอยแล้วเอาเค้กเนี่ยมาซื้อนะครับอันนี้คือจะไม่ใช่เพชรนะเออโหเทม สวยงามมากครับตรงนี้นะ แหมมันหมายความว่าไงในการมีธีมแบบนี้น้องๆเอ๋ย ต้องจัดบ้านกันมาอีกแล้วเดี๋ยวจะต้องมีดูบ้านเพื่อนแล้วก็มีคอนเทนต์ของพี่ด้วยสร้างบ้านนะครับในธีมใหม่อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าธีมบ้านพี่สิงห์พี่น่าจะสมบูรณ์แบบขึ้นเมื่อมีธีมที่มานะครับอ่าก็ใครได้ดูคลิปนี้ก็เตรียมตัวนะคลิปดูบ้านเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างสรรค์ผลงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบเดือนนี้เลยนะจ๊ะต่อไปในส่วนที่มันพิเศษต่อจากการตกแต่งเมื่อกี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือการรวมบ้านเอื้ออาทรเออไอ้เจ้าบ้านเอื้ออาทรคืออะไรนี่แหละที่มันอัดอั้นอยู่เนี่ย นะครับเนี่ยที่เรามีปัญหากันมากมายกับพื้นที่นะมันสามารถรวมเป็นสองชั้นได้แล้วนะครับเออประหยัดพื้นที่มากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมยกมาก่อนนะ ยกมาตั้งนี้ให้ดูให้ดูแบบมุมนี้นะ เอาหลังไหนดีเอาหลังนี้แล้วกัน อ่า ไปดูใกล้ๆนะครับนี่เลยบ้านเอื้ออาทรเจ้าปัญหานะครับในส่วนนี้เราสามารถรวมเป็นสองชั้นได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรากดไปที่บ้านนะ อาจจะเห็นว่าจะมีไอคอนนี้ขึ้นมาเห็นป่ะเงื่อนไขตรงนี้คือบ้านจะต้องเลเวลห้าขึ้นไปนะโอเคป่ะ นี่ลากเข้าไปครับ นะหรือจริงๆน่าจะกดเลยก็ได้นะอันนี้ผมจะลากเข้าไปแล้วก็กดรวมครับ นี่เป็นไงล่ะ ดูดีมีราศีสำหรับบ้านเอื้ออาทรครับอัปเกรดโครงการเป็นสองชั้นแล้วนะครับเออ สำหรับใครที่มีบ้านเอื้ออาทรเนี่ยเยอะๆเนี่ย มันก็ลดพื้นที่ไปได้ครึ่งนึงอ่ะเออสมมติมียี่สิบหลังก็เหลือแค่สิบหลังอ่ะนึกออกป่ะเออผมอยากให้แม่งซ้อนสี่ซ้อนห้าเลยนะเป็นคอนโดแก <laughs> เออนี่คือดีมากครับที่เพิ่มเข้ามานะน่าสนใจมากทำให้คอนเทนต์สร้างบ้านเราต้องกลับมาโอเคป่ะเออเดี๋ยวเตรียมตัวกันเนาะ ไอ้ส่วนนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับก็มาในส่วนของเอ่อสุ่มกาชาตรงนี้ครับ นี่เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เพิ่มเข้ามาครับสุ่มคุกกี้พิเศษคุกกี้รสเพชรทีนะครับเดี๋ยวดูอัตรากันสักหน่อยนึง นี่เลยครับ อ่า หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์ เหมือนเคยนะครับอ่ารสมะเดื่อก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับอ่า โอเค ตู้รสมะเดื่อไม่มีตรงนี้เนาะอ่านี่ผมก็ทำการดองเพชรไว้ สองหมื่น กว่าเองนะครับไม่ค่อยได้เล่นนะเออ <laughs> ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เปิดกาชานะคลิปนี้ครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับ แพทใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวคลิปกาชาเดี๋ยวจะทำแยกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดู skill คุกกี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ คุกกี้รสเพชรทีนะครับสายโจมตีระยะไกลแนวหลังนะครับดูที่ skill น้องกัน จะมอบพลังล้างผลาญความไม่ถูกต้องพลังโจมตีปกติจะยิงธนูแสงไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้เมื่อใช้ skill จะยืมความศักดิ์สิทธิ์แห่งคณะเพื่อยกระดับความเสียหายของการโจมตีปกติและเพิ่มความเร็วในการโจมตีระยะเวลาหนึ่งนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบวิโหนานนะเนี่ยความเสียหายหนึ่งครั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ธนูแสงพุ่งชนเพิ่มเติมสองครั้งอัตราคงความเสียหายจากการพุ่งชนเพิ่มเติม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมน่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูมะเดื่อกันบ้าง คุกกี้แล้วมะเดื่อนะครับสาย support กลางอ่าเสียงไพเราะของเยนรีแต่เขาจะทำให้นกมะเดื่อพากันบินพุ่งไปสร้างความเสียหายต่อศัตรูที่ถูกพวกนกโจมตี จะถูกลดพลังโจมตีชั่วขณะนะครับก็ nerf พลังโจมตีนะครับความเสียหายหนึ่งครั้ง สองร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานเจ็ดวิ อูทานนะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานนะเนี่ยเจ็ดวิเนี่ย ถือว่าดีนะเออโอเคคุณผู้ชมในส่วนของสองคุกกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นเปิดกาชานะครับแล้วก็ถ้าได้ก็จะรีวิวนะครับเป็นคลิปเดียวกันนะคลิปนี้ก็แนะนำมีหอคอยนะครับ ในส่วนกิจกรรม ส่วนกิจกรรมต่างๆกิจกรรมหอคอยลัคกี้บอยนะครับแต่คงแต่เขานะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ รวมบ้านเอื้ออาทรนะครับเป็นสองชั้นได้นะสำหรับสายสร้างบ้านอย่างพวกเราเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวทำธีมใหม่กันได้เลยนะจ๊ะ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่น้ำต้นกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันวันนี้ก็ นะใครที่เห็นการเด่นใหม่แล้วก็เตรียมไปสร้างบ้านใหม่กันมาเลยนะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ประกวดบ้านกันอีกยาวๆนะครับผมอ่ะสำหรับนี้ครับช่องแม่น้ำต้นกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆทุกคนไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับจุ๊บๆนะจ๊ะ